สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือหนึ่งกับเจ็ดตัวรองก็คือเก้ากับสาม ก็หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า จับคู่กันหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แล้วก็เก้า ห้า หนึ่งเฮ้ย ห้า เก้า หนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือแปดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง ศูนย์กับเก้า ก็แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า จับคู่ก็แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ แล้วก็แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปดตัวรองคือสามกับห้า ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สาม แล้วก็หก แปด เจ็ด นะคะ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับเก้า หนึ่งกับเจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด จับคู่ก็สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะ สามตัวก็สาม เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ด เก้า ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี พิเศษกับปกติเด้อวันนี้มันมาแนวทางเดียวกัน แต่เพื่อนๆก็จับคู่ซื้อเอานะทั้งสี่แนวทางนะคะ พิเศษก็มีหนึ่งกับเก้าด้วยเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะเฮงๆปังๆค่ะ ที่แรกกับสองจิตสองใจจะไม่ทำแล้วเนาะมันจังกับหวยรัฐบาลเนาะ โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ